สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็จะมาสานสานแหนะครับสานสานตะข่ายนะครับสานแบบ ให้มันละเอียดกว่าเดิมนะครับคลิปที่แล้วผมก็ลงไว้ก็ท่านผู้ชมอาจจะดูยังไม่ค่อย เข้าใจเท่าไหร่วันนี้ผมก็จะมาทำแบบละเอียดให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผมจะตัด ตัดให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับเนี่ยแต่ตัด ให้มันขาดขาดไป แต่ว่าก็คือขึ้นสามลงสามเช่นเดิมนะครับ แต่นี้มันก็จะมันจะง่ายเกินไปครับผมก็เลยจะตัดให้มัน เยอะอีกนิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับตัดออกหลายๆตาหน่อยนึง นี่ครับ เนี่ยต้องต้องขึ้นขึ้นสามทางนะครับ แล้วก็ลงสามทางนะครับนี่นี่ครับ มันก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ ตานี้ก็ เป็นเป็นตาลับนะครับเนี่ย มันจะขาดใหญ่แค่ไหนแล้วก็สามารถทำได้นะครับแต่คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมจะพูดพูดอีสานนะครับคลิปนี้ผมจะพูดภาษาภาคกลางนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ลองเย็บดูก็ใช้เชือกเส้นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เสียงแมวมาร้องอยู่หน้าบ้านนะครับ มันจะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่มัน ข้างบนมัดหย่อนๆครับ มีท่านผู้ชมบอกว่าถ่ายใกล้ๆหน่อยจะได้มองเห็นชัดๆครับนะ อันนี้อันนี้เป็นตาข้างนะครับอันนี้เป็นตาข้าง ถ้าเกิด ถ้ามีตาข้างมันก็จะเสร็จได้เร็วครับเนี่ย ตารับด้วยตาข้างด้วยสลับกันไป นี่ครับ มันจะขาดใหญ่แค่ไหนเราก็สามารถทำได้ครับ ยังไงก็ได้ขอให้มันมีทางขึ้นสามทางลงสามทางแค่นั้นก็พอครับอย่าอย่าให้มันมีหลายหลายตากว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะ ทำไม่ทำไม่เสร็จครับ แค่มีสาม สามทางในสองด้านนะครับข้างตอนขึ้นกับตอนลงนะครับ เราจะสอดขึ้นหรือหรือสอดลงก็ได้นะครับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเนี่ย อันนี้ผมสอดขึ้นขึ้นนะครับเนี่ยหรือว่าจะสอดลงก็ได้ได้เหมือนกันครับก็แล้วแต่ครับ แต่ว่ามัน นี่ครับ ความจริงผมก็ ต้องต้องใช้เท้าเหยียบไว้ด้านหนึ่งนะครับมันก็จะตึงครับอันนี้แบบว่าผมแขวนไว้มันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ มันก็ไม่ค่อยถนัดหรอก นี่ สุดท้ายเราก็ เราก็มา ม้วนสองครั้งนะครับเนี่ย นี่มันจะได้แน่นขึ้นมานี่ครับเนี่ยเสร็จแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ย มันจะขาดใหญ่แค่นี้เราก็สามารถที่ทำได้นะครับ แล้วก็จะตัดออกนะครับ นี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเข้าใจไหมถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ค่อยๆ รีดูเรื่อยๆนะครับแบบว่าดูวนไปวนมาก็เข้าใจอยู่แล้วละครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเอาลองดูใหม่นะ อันนี้ ขึ้นสามทาง ง่ายๆนะครับเนี่ย นี่ ขึ้นสามทางแล้วก็ลงสามทางอันนี้มันเนี่ยมันก็แค่นี้มันก็ได้แล้วก็ก็เป็นตาแล้วนะครับเนี่ย นี่แค่นี้ครับเนี่ย แค่นี้มันก็ได้แล้วแต่ว่าผมจะทำให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับเนี่ยใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม อันนี้เอาเอาออก มันมันจะมันจะง่ายเกินไปนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงคงจะเข้าใจแล้วเนาะ ตัดใหญ่กว่านี้หน่อยนึง นี่ เห็นไหมครับ อันนี้สามทางนะครับเนี่ยตอนตอนขึ้นนะครับอันนี้ก็ลงสามทางนะครับเนี่ยตาขึ้นกับตาลงมันจะอยู่ มันอยู่คนละด้านกันครับตาขึ้นมันก็อยู่ด้านบนตาลงเนี่ยมันอยู่อยู่ด้านล่างมันจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ครับแต่ว่าเราเราต้องมี เราต้องมีสามขา อยู่ด้านลงด้านด้านล่างนะครับ สานดูใหม่นะครับ นี่ นี่ แล้วก็ตอนนี้ก็ใส่ตาข้างนะครับนี่ ก็ได้แล้วครับนี่ ก็ตาลับ นี่ นี่ก็ หมุนสองครั้งนะครับมันจะได้แน่นนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเป็นว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดตัดให้มันใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับเนี่ยท่านผู้ชมครับ ตัดให้ใหญ่กว่าเดิมเลยอันนี้ก็คือ ทำไปแล้วเนี่ยตัดให้ใหญ่กว่าเดิมเลยนะครับ เอาแบบใกล้ๆกันนี่แหละเดิมๆนี่แหละ นี่ แล้วก็ทำฝั่งนี้ ทำตรงนี้ นี่ครับขึ้นสามทางนะครับเราก็เราเราก็ต้อง ลองหันกล้องมาดูสิ อันนี้อันนี้สามทาง อันนี้อันนี้ตารับ ไม่มีอันนี้ ผ่านผ่านตรงนี้ก็ ก็ได้ ตรงนี้สามทางมันยังไม่มีต่อไปนะครับเนี่ยแถวนี้ไม่มีไม่มีไม่มีนี่นี่สามทางจะอยู่ด้านล่างเนี่ยครับอีกอันหนึ่งอ่ะ มันจะมี มันจะมีทั้งหมดก็ ก็สองที่แล้วตรงนี้ด้วยสามทางแล้วก็ ตรงนี้อีกสามทางนะครับมันจะมีอย่างนี้นะครับมันแบบนี้ลงได้แน่นอนครับแถวนี้มันไม่จะไม่มีนะครับเนี่ย จะไม่มีสามทางเลยมีแต่ตาตารับตาข้างอย่างเดียวไม่มีแบบนี้ลงได้แน่นอนครับ เราก็มาสานต่ออีกเลยครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจนะครับถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ดูค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆรีดูเอาครับ ดูไปดูมาเดี๋ยวก็คงจะเข้าใจเองแหละครับ มันจะขาดใหญ่แค่ไหนก็สามารถที่ทำซ่อมได้นะครับ มันจะไม่ตึงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมผมหาอะไร ทับๆไปก่อนครับมัน มันหย่อนครับ ถ้าสานปกตินี่ผมก็จะใช้เท้าเหยียบไว้ แล้วก็มันก็จะตึงครับมันก็จะแน่นกว่านี้นะมันก็จะสวย อันนี้ก็ทำแบบให้ท่านผู้ชมได้ชมมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก ครับ นี่ เข้าใจหรือยังครับนี่ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้อีกครับตาลับอีกครับ สานไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เสร็จครับ ขาดใจแค่ไหนก็ทำได้นะครับ แต่จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับ ความเร็วของแต่ละคนนะครับความสามารถของแต่ละคนนี่แหละครับ นี่ครับ ก็จะเหลือน้อยลงมาแล้ว ตามันอาจจะไม่ ไม่ค่อยสวยหรอกครับ แต่ก็ทำได้อยู่ ผมตัด อันนี้มันออกแล้วครับหนวดมันมันจะยาวเกินไปมันจะดูไม่ค่อยสวยมันจะกีกะครับ ดูไม่สวยตัดออกก่อน นี่ครับก็เหลือน้อยลงมาแล้วนะครับเนี่ย เหลือน้อยตาลงมาแล้ว ก็อีกไม่นานก็คงจะเสร็จนะครับเนี่ย ก็คงจะเสร็จละ ความจริงตัวนี้ไม่ไม่ไม่ จะไม่ตึงขนาดนี้แล้วครับนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต่อไปนี้ก็จะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนี่ นี่ก็ เหลือน้อยลงมาแล้วครับท่านผู้ชม เหลือน้อยลงมาแล้วครับ จะสอดขึ้นสอดลงก็ได้ครับบางทีผมก็สอดขึ้นบางทีผมก็สอดลงนะครับเวลาสอด นี่ จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียวครับนี่ นี่จะเสร็จแล้วตรงตอนสุดท้ายแล้วก็ทำสองครั้งนะครับเช่นเดิมนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ ตัดแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เข้าใจก็ค่อยๆเลื่อนวิดีโอดูซ้ำดูดูหลายๆรอบก็คงจะเข้าใจนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมีคลิปดีๆใหม่ๆผมก็ขอไอ้ผมก็จะมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้สำหรับสานแหซ่อมแหแบบละเอียดกว่าเดิมนะครับคลิปนี้ขอขอจบไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ